ธกส.เปิดตัวเงินฝากเต็มร้อย ดอกเบี้ยสูง 1.25% นาน 100 วัน เปิดเลย โอกาสทองสำหรับนักลงทุนตัวจริง สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีข่าวดีมาฝากกันครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.เพิ่งประกาศเปิดตัวผลิตภัณฑ์เงินฝากใหม่ที่น่าสนใจมากๆ ชื่อว่าเงินฝากเต็มร้อย ที่ให้ผลตอบแทนสูงถึง 1.25% ต่อปี เป็นเวลา 100 วัน ไฮไลท์หลักที่ต้องรู้ วันเปิดรับสมัคร 12 สิงหาคม ถึง 30 กันยายน 2568 ระยะเวลาโครงการ 100 วัน 12 สิงหาคม ถึง 19 พฤศจิกายน 2568 อัตราดอกเบี้ย 1.25% ต่อปี เงินฝากขั้นต่ำ 10,000 บาท วงเงินรวมทั้งโครงการ 10,000 ล้านบาท ใครเปิดบัญชีได้บ้าง บุคคลธรรมดา คนไทยหรือชาวต่างชาติที่อยู่ไทย อายุ 7 ปีขึ้นไป เปิดได้ทั้งคนเดียว หรือบัญชีร่วมสูงสุด 3 คน นิติบุคคล บริษัท หรือห้างหุ้นส่วน ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจ สถาบันการเงินหรือบริษัทประกัน จุดเด่นที่ไม่ควรพลาด 1. ไม่มีค่าธรรมเนียมรักษาบัญชี ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เลย 2. จ่ายดอกเบี้ยรายเดือน งวดแรก 31 สิงหาคม 2568 งวดสุดท้าย 19 พฤศจิกายน 2568 ถอนได้ตั้งแต่วันที่ 1 ของเดือนถัดไป 3. ยกเว้นภาษีสำหรับบุคคลธรรมดา เงินดอกเบี้ยที่ได้รับไม่ต้องเสียภาษี 4. ไม่จำกัดวงเงินสูงสุด ฝากได้เท่าไหร่ก็ได้ แต่ต้องไม่เกินวงเงินรวมของโครงการ ข้อควรระวังอ่านให้ดีนะครับ การถอนก่อนกำหนด เสียค่าธรรมเนียม 1% ของเงินต้นที่ถอน หรือขั้นต่ำ 500 บาท แล้วแต่จำนวนใดมากกว่า ยกเว้นกรณีเสียชีวิต หากยอดคงเหลือต่ำกว่า 10,000 บาท บัญชีจะหลุดจากโครงการ เปลี่ยนเป็นเงินฝากออมทรัพย์พิเศษทั่วไป คำนวณผลตอบแทนง่ายๆ สมมุติฝาก 100,000 บาทเต็ม 100 วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับประมาณ 342 บาท คืนเงินต้น 100,000 บาท รวมได้รับ 1,342 บาท ขั้นตอนการสมัคร เตรียมเอกสาร บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ไปที่สาขาธกสใดก็ได้ กรอกแบบฟอร์ม และแจ้งความประสงค์ ฝากเงินขั้นต่ำ 10,000 บาท รับสมุดบัญชี และเริ่มนับดอกเบี้ย ติดต่อสอบถามธกส call center 02 555 0555 24 ชั่วโมง ศูนย์บริการลูกค้า 1593 เวลาทำการ เว็บไซต์ www.baac.or.th สาขาธกสทุกสาขาทั่วประเทศ เพื่อนๆครับ โครงการเงินฝากเต็มร้อยนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่มีเงินว่าง และต้องการผลตอบแทนที่มั่นคง แม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แค่ 100 วัน แต่ด้วยอัตราดอกเบี้ย 1.25%ต่อปี และยังได้ยกเว้นภาษีอีกด้วยทำให้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ แต่อย่าลืมวงเงินรวมมีเพียง 10,000 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลย ดังนั้นใครสนใจรีบไปสมัครกันเลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารทางการเงินดีๆ แบบนี้ในอนาคต หมายเหตุนะครับ ข้อมูลในคลิปนี้เป็นการสรุปจากประกาศของธกส ผู้สนใจควรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สาขาก่อนตัดสินใจลงทุน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสรรสาระด้วยครับ กับข้อมูลข่าวสารการเงินดีๆ ขอบคุณมากครับ